มันลูกใหญ่ หวาน ลูกนี้หวานมาก สตอเบอรี่ปีนี้หวานมากเลยพี่น้อง หวานแล้วก็ลูกใหญ่ ว้าว ว้าว ลูกใหญ่มากเลยพี่น้อง วันนี้ ว้าว ดูสิ สวยมากเลย ลูก โอ้ มีแต่ลูกใหญ่ๆ สวยมากเลยนี่ แอปแบบ ว้าว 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 วันนี้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยพี่น้องจ๋า ว้าว เจอแล้ว สวยและใหญ่ ยังไม่ได้ นี่
Weißt du was? Die sehen toll aus.
พาเดินดูสตรอเบอรี่ก่อนพี่น้องแล้วค่อยเก็บ ว้าว สวยมาก มีแต่ลูกใหญ่ๆ ว้าว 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 ดูดิพี่น้อง ช่ำ เก็บไม่เป็นเลย นี่ สวย จะลูกงามๆ ลูกใหญ่ๆ ฉันเก็บไม่เป็นเลย ลูกใหญ่มาก ชิมก่อน ชิมสตรอเบอรี่พี่น้องจ๋า คนกำลังมาเยอะ อุ๊ย หวานชื่นใจ ปีนี้ พี่น้อง สตรอเบอรี่ปีนี้ลูกใหญ่มากเลยจ้ะ พาเดินดูสวยๆ เก็บไปด้วยดูสิ ลูกใหญ่ แล้วความเปรี้ยวกำลังดี เปรี้ยวหวานๆ สามีบอกว่าให้เวลาเธอชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่ง เต็มถังนี้มันลูกใหญ่เก็บแป๊บเดียวก็เต็ม ฝรั่งไม่เก็บเยอะ ถ้าฝนตกเขาก็จะเน่า ตอนนี้กำลังดีเลย ก็มันค่อยใหญ่ไปเปล่าปีนี้ เขายังไม่สุกเท่าไหร่แต่ก็สวย จ้ะ เก็บไม่ถูกเลย สวยมาก วับ เก็บไม่ถูกเลย ว้า ลูกใหญ่ๆ เจ้าของ สวนมองค่อยอยู่นั่นแหละ ค่อยก็ลืมมาเซลฟี่ ว้าว สวยจริงๆเลย ว้าว งาม ลูกใหญ่ด้วย ด้วยจ้ะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ เก็บแป๊บเดียวก็เต็มเนี่ยพี่น้อง ไปจะไปดู มันจะลูกใหญ่ๆสวยๆ ปีนี้ ยังไม่โดนฝนพี่น้อง เลยไม่เละ แต่ถ้าฝนตกใส่พี่น้องเขาจะ แฉะหมดเลยนะเนี่ย นี่เราโชคดี เอ้านี่ผักอะไรนะ ไปต่อไปต่อเก็บแป๊บเดียวก็เต็มจ้ะ ฉันไม่ต้องไป ว้าวว้าว เธอสวยมาก พาเด็กน้อยมาเล่น จะสวยไปไหนเนี่ย ทั้งลูกทั้งใหญ่ทั้งสวย พอละ